ที่วิกฤตที่สุดเลยคือช่วงที่คุณพ่อเสีย ตอนนั้นคือ
คือเรียกว่าเสาหลัก
ยิ่ง ยิ่งกว่าโควิดอีกค่ะพี่ ก็คือได้พี่บิ๊กนี่แหละ เขาก็ช่วยดูแล ก็ขอบคุณพี่เขาด้วยที่แบบ ก็คือรักแล้วก็ดูแลครอบครัว เพราะว่าศรรามน้ำเพชรก็เหมือนเป็นครอบครัวใหญ่
พอเขาหายไปปุ๊บต้องมานับหนึ่งกันใหม่ มันมีความฮึดสู้
มากขึ้นด้วย ใช่
เพราะว่าพ่อครูหายไปแล้วนะ มีแค่นี้แล้วนะก่อกวนไว้อย่าแตกแตกไม่ได้ แตกคือล่ม ไม่เคยคิดที่จะเลิกลิเกเลย
มันเหมือนเป็นชีวิต ติดใจของเราไปแล้ว
เขาสร้างให้เรามาอยู่ตรงนี้ แล้วลิเกก็สร้างชีวิต สร้างทุกอย่างให้เรามีทุกวันนี้ เราทิ้งลิเกไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ตอนที่คุณพ่อตั้งคณะศรรามน้ำเพชรเนี่ย น้องแบงค์6 ขวบศรราม6 ขวบหนูประมาณ10 ขวบค่ะ พอเราโตใช่ไหมคะ ตั้งแต่แบบ2 ขวบ3 ขวบเราก็ไปกับคณะลิเกไปกับแม่ดวงแก้วพ่อมนรักอย่างเงี้ยค่ะ ไปตลอดแล้วเราก็แบบจะไปนั่งอยู่ข้างเวที เราก็จะดูลิเกมาตั้งแต่เด็กๆที่แม่เล่นที่พ่อเล่นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือน เราก็เป็นสายเลือดลิเกอะค่ะ ก็ชอบแล้วก็รักในอาชีพนี้ค่ะ แล้วก็ที่เรามีทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพลิเกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ให้สมบัติไว้ก็คืออาชีพลิเก จนทำให้เรามีทุกวันนี้ แล้วก็มีครอบครัวที่ดีนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักทุกคนเลยที่สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ จริงๆอ่ะพ่อมนรักอะค่ะเขาไม่ได้บังคับเลยนะ พ่อเขาจะแบบว่าฟรีสไตล์มากลูกอยากเรียนอะไรเรียนเลย เรียนไม่ไหวไม่เป็นไรนะ แบบอาจจะแบบตอนที่หนูเรียนมหาลัยอะค่ะอะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่าไม่ต้องเครียดนะลูกเรียนเท่าที่ไหว ไม่ผ่านก็เดี๋ยวค่อยเรียนใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะเป็นคนชอบเรียนอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็อย่างบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยไม่ได้จบนาฏศิลป์แต่ทำไมเป็นลิเกด้วยแบบพ่อเขาก็เป็นคนฝึกให้แม่ก็เป็นคนฝึกให้แล้วแบบเราก็จำตั้งแต่เด็กๆด้วยใช่มีครูอยู่แล้วพ่อก็บอกว่าไม่ต้องเรียนนาฏศิลป์หรอกลูกเดี๋ยวพ่อสอนให้อะไรเงี้ยค่ะเขาหนูก็เข้าใจความหมายหนึ่งนะพ่ออาจจะคิดว่า อย่างถ้าตามโบราณหรือว่าที่เขาคิดกันอย่างเงี้ยค่ะพี่อาจจะเป็นเพราะว่าอาชีพลิเกเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนอาชีพที่ไม่ค่อยแน่นอนใช่ไหมคะเพราะว่าแบบพอนานไปบางทีมีอายุมากขึ้นก็จะต้องมีรุ่นหลังขึ้นมาอะไรเงี้ยใช่พ่อเขาก็แบบว่าอยากให้เราแบบมีอาชีพอื่นไว้สำรองอีกอาชีพหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเราอยู่ทางนี้มากกว่าเราชอบ
ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน
ชอบในอาชีพลิเกค่ะชอบการแสดงชอบทำงานเหมือนตอนเด็กๆเราก็เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยก็คือเล่นลิเกอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าหนักเลยจะเป็นช่วงโควิดที่ผ่านมา เราไม่สามารถ ทำงานได้ แล้วก็มันลำบากหมดนะครับทั้งลูกน้องทุกอย่างนะครับก็ต้องช่วยเหลือกันอันนั้นคือลำบากจริงๆแต่ว่าเราก็ คือช่วยลูกน้องบางส่วนช่วยได้เท่าที่ช่วยแล้วก็ไม่ทิ้งกันดูแลกันไปเยี่ยมไปดูอะไรเงี้ยบอกอย่างพวกคอนวอยปี่พาทย์อะไรเงี้ยแล้วก็ศิลปินบางคนนะครับก็คือ ตรงนั้นลำบากจริงแต่ว่าด้วยความที่เราดูแลกันมาเป็นครอบครัวใหญ่ก็ไม่ทิ้งกันจนมาถึงทุกวันเนี้ยก็คือก็ยังอยู่กันได้สู้ฝ่าฟันกันมาครับ
สำหรับหนูนะคะก็คือจะเป็นช่วงโควิดแล้วก็ที่วิกฤตที่สุดเลยคือช่วงที่คุณพ่อเสีย ตอนนั้นคือ
คือเรียกว่าเสาหลัก
ยิ่ง ยิ่งกว่าโควิดอีกค่ะพี่ สำหรับหนูคือใช่
คือทุกอย่างทุกตอนนั้นทุกอย่างคือคุณพ่อจะเป็นคนดูแลหมดเวทีเครื่องเสียงทุกอย่างการเงินทุกอย่างเลยเขาจะรู้คนเดียวพอเขาหายไปปุ๊บต้องมานับหนึ่งกันใหม่
ใช่แต่ว่า
ว่าใครทำอะไรตรงไหนยังไง
ก็คืออย่างช่วงที่พ่ออยู่อย่างเงี้ยหนูอะจะคุยกับพ่อตลอดอย่างเงี้ยพ่อก็จะบอกนู่นบอกนี่ไว้บ้างอะไรเงี้ยใช่ค่ะแต่ว่าพอ
เขาจะวางแผนไว้ก่อน
มันเหมือนมันไวมากค่ะพี่แล้วก็แบบ เหมือนเราแบบว่าจะทำอะไรอะมันตัดสินใจไม่ถูกค่ะมันกลัวไปหมดเลยแบบจะทำอย่างงี้ดีไหมเฮ้ยเรากลัวไม่ดีมันคิดวนแบบซ้ำๆๆอยู่ตลอด
ตั้งตัวไม่
ค่ะจนแบบเราก็ต้องมาตั้งหลักแล้วก็ ต้องปรึกษากับน้องแล้วก็แบบเริ่มแบบตัดสินใจกันใหม่แล้วก็จะทำอะไรก็คือแบบต้องเริ่มกันเหมือนเริ่มใหม่เลยอะค่ะพี่ตั้งแต่คุณพ่อไม่อยู่อะค่ะก็คือได้พี่บิ๊กนี่แหละเขาก็ช่วยดูแล แบบเบื้องหลังอะไรเงี้ยค่ะคอนวอยเวทีเครื่องเสียงทุกอย่างเลยก็คือช่วยกัน ก็ต้องขอบคุณพี่เขาก็ถือว่างานหนักเหมือนกันค่ะเหนื่อยเหมือนกันต้องขอบคุณพี่เขาด้วยที่แบบ ก็คือรักแล้วก็ดูแลครอบครัวเพราะว่าศรรามน้ำเพชรก็เหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะก็ช่วยกันก็ต้องขอบคุณศิลปินพี่น้องทุกคนด้วยที่แบบ ช่วยกัน ค่ะแบบไม่ทิ้งกันแล้วก็แบบ มีปัญหาอะไรมีอุปสรรคอะไรแบบ อย่าง drama ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณศิลปินทุกคนที่
เราจะคุยกันในหมู่คณะ
ใช่เราจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีเห็นเหมือนไม่ค่อยได้คุยนะแต่ว่าพอมีปัญหาเนี่ยเราก็คุยกัน อย่าง drama ที่ผ่านมาถือว่าสำหรับหนูเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราอยู่มา20กว่าปีเนาะเรา21ปีเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าเราก็แบบ ก็ต้องศรรามขอบคุณน้องแบงค์แบงค์เขาเป็นคนที่แบบ
ไม่ได้
เข้มแข็งมากเขาเหมือนเขาก็รู้อะค่ะว่าเขาอยู่ในจุดเนี้ยเขาควรจะวางตัวยังไงทำยังไงแต่เราเชื่อว่า เรา เราเชื่อมั่นในงานของเราค่ะ ในทีมของเราว่าเฮ้ยเรามีทุกวันเนี้ยเพราะอะไร เราสามัคคีกันแล้วก็มันเป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะพี่บางทีแบบอาจจะมีแบบ โกรธกัน อาจจะมีแบบโกรธกันทะเลาะกันในคณะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าพี่น้องอะเนาะมันก็ต้องมีอะไรเงี้ยแต่ว่าคืออย่างที่พ่อบอกค่ะอยู่ด้วยกันอะทะเลาะกันได้นะถ้าเราผิดพี่น้องขอโทษกันนะลูกแต่อย่างเดียวเลยที่ห้ามอย่าทำร้ายกันใช่แล้วก็อย่าไปอิจฉาใครนะ พ่อบอกว่าความอิจฉามันทำให้ทุกอย่างไม่ดีนะลูกแล้วก็อย่าทำร้ายกันนะลูกอะไรเงี้ยค่ะใช่เหมือนเราได้เห็นใจคนมากขึ้นด้วย
มันมีความฮึดสู้
ใช่
เพราะว่าพ่อครูหายไปแล้วนะ มีแค่นี้แล้วนะก่อกวนไว้อย่าแตกแตกไม่ได้ แตกคือล่มแล้วก็มีแม่คนหนึ่งที่เป็นหัวเรือใหญ่แล้วก็สองแม่ทัพก็คือพี่น้อง เราคือขุนพลคือช่วยกันต่อสู้ทุกคน โดยเฉพาะพวกคนบอยก็สำคัญที่สุด
ใช่ถ้าไม่มีพวกเขา
ไม่มีกลุ่มเขาเนี่ยเราแย่
หนูว่าเราก็ไม่มีเวทีให้เล่นใช่ค่ะทุกคน
ใช่ สำคัญมากสำคัญหมด
ก็แบบต้องขอบคุณทุกคนจริงๆแหละแต่ว่าก็ทำให้เราได้เห็นใจคนนะว่าแบบ เอออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง เหมือนที่พ่อบอกเลยมาเล่นลิเกนะลูกเล่นให้ดี ถึงเวลาทำงานตั้งใจทำงานเล่นให้ดีถ้าเราเล่นดียังไงก็ต้องมีคนหางานต่อมีแฟนคลับ คอยให้กำลังใจ มีแฟนคลับคอย support ตั้งใจอย่างเดียวลูกตั้งใจทำงานเราให้ดีอะไรก็ดี แต่ละวันเนี่ยพอมาถึงเนี่ยเดี๋ยวขอพี่บิ๊กก็จะไปดูและคอนวอย
ส่วนนี้ก็จะเป็นเล่นเรื่องอะไรเล่นที่ไหนไว้บ้าง คุยกับเจ้าภาพว่าขอเรื่องอะไรเราต้องวางแผนเรื่อง
ใช่
ตัวนักแสดงอย่างเวทีก็คือตั้งแต่วันอยู่แล้วเราจะมีอะไรที่จะดูแต่เรื่องพวกการแสดงเรื่องการแสดงแล้วก็ปรึกษาศรรามด้วย
ก็แบบว่า ถ้าเจ้าภาพไม่ขออะไรเงี้ยเราก็จะดูแล้วว่าเอ้ยที่นี้เราควรจะแสดงอะไรนะอะไรเงี้ยค่ะพี่ทุกอย่างมันแบบ
ไปดู การวางแผนหมด
อย่างตอนพ่ออยู่เนี่ยพ่อก็จะมองเลยวันนี้เล่นที่นี่ควรจะเล่นเรื่องแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ มันละเอียดอ่อนมากค่ะพี่ตอนนี้หนูกำลังจะซ้อมเรื่องใหม่แล้วพอดียังไม่มีเวลาไงก็เลยแบบว่า มันจะยากนิดนึงเพราะว่าด้วยเวลาเรามีงานทุกวัน
ใช่
กว่าจะนัดรวมตัวกันก็ยากอะไรเงี้ยก็เจอกันที่โรงลิเกค่ะก็วิธีซ้อมเรื่องใหม่ของเราก็จะแจกกลอนให้ไปท่องกันก่อนแล้วก็อาจจะซ้อมแบบวันสองวันที่โรงลิเกอะไรเงี้ยจริงๆนะคะหนูจะบอกว่าเรื่องลิเกดีทุกเรื่อง
เวลาซ้อมน้อย
แต่ละเรื่องอ่ะก็จะมีสไตล์ของแต่ละเรื่อง ค่ะมันก็จะมีแบบจุดเด่นของแต่ละเรื่องว่าเรื่องเนี้ย มีจุดเด่นตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะมีช้าบ้างไวบ้างดราม่าบ้างตลกบ้างมันจะไม่ใช่ว่าตลกทั้งเรื่องเลยมันก็ไม่ใช่ก็มีสอดแทรกกันมีลำบ้างโชว์อะไรบ้างแล้วแต่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ แต่ก็ดีใจนะคะที่แบบว่าแฟนคลับชื่นชอบ
บางเรื่อง
ในผลงานการแสดงของแต่ละเรื่อง คือเมื่อก่อนน่ะหนูก็แสดงกันไปแล้ว แต่ว่าพอมายุคเนี้ยค่ะ พอมีพี่ๆด้อมที่เพิ่มเข้ามาบางคนเขายังไม่เคยได้ดูเรื่องสมัยก่อนที่เราเคยแสดงไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างวันทองห้ามทับอย่างเงี้ยที่จริงหนูแสดงกันมานานแล้ว แล้วก็แบบไม่ได้แสดงนานเลย แล้วก็เอากลับมาเขาก็แบบเออไม่เคยดูเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
คือเราภูมิใจในอาชีพเราด้วยว่าเมื่อก่อนลิเกมันไม่ได้ขนาดนี้
ใช่
พอหมดรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปปุ๊บเราก็คิดว่ารุ่นเราจะมีวันนี้
ใช่
พอมันมีวันนี้ปุ๊บลิเกสามารถสร้างอนาคตให้เราได้ เด็กรุ่นใหม่หันมาดูลิเกแล้วก็อยากเป็นลิเกก็มีมาสมัครแต่ว่าเราใช่เราคือเราไม่ได้รับแบบสอนใครแล้วเพราะว่าพ่อครูไม่อยู่แล้วนะก็บอกว่าเอาไว้โอกาสถ้ามีโอกาสค่อยว่ากันเด็กวัยรุ่นนะอยากจะมาเป็นลิเกเยอะนะครับเยอะ
ใช่ เหนื่อยไหมก็มีเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วค่ะแต่ว่า
ไม่ได้เลิกเนาะแต่แค่
มัน ใช่
อยากพักผ่อนไอ้แบบเลิกขาดเลยไม่เคยคิดแล้วก็เลิกไม่ได้ด้วย มันขาดไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเหนื่อยมากๆเอ้ยขอพักสักวันสองวันหรือว่าสักพักหนึ่งอันนี้มีความคิดแต่ว่าไม่เคยคิดที่จะเลิกลิเกเลย
ใช่ มันเหมือนเป็นชีวิต ติดใจของเราไปแล้ว
เขาสร้างให้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วลิเกก็สร้างชีวิต สร้างทุกอย่างให้เรามีทุกวันนี้เราทิ้งลิเกไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คิวก็คือแบบแน่น
ก็มีไปเรื่อยๆเนาะ
เหมือนเดิมค่ะก็มีแบบจองข้ามปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คือเรา คงความมาตรฐานเอาไว้
ใช่ค่ะทุกวันนี้อะศรรามน้ำเพชรเนี่ยต้องขอบคุณเลยค่ะหลักๆเลยคือคณะเจ้าภาพค่ะทุกงานเลย ท่านก็เหมือนเป็นแรง support ให้กับเรา เรามีงานแสดงทุกวันเงี้ยเราก็ถือว่าเราก็มีรายได้ใช่ไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ๆแฟนคลับ ก็มา support ศิลปินทุกคน
ด้อมทั้งหลายแฟนคลับ
ใช่ด้อมทุกด้อม
มาลัยทุกพวงของฝากต่างๆนานา นี่คือกำลังใจให้กับศิลปินขอบคุณมากๆเลย
ใช่ค่ะ พอเรามีงานเล่นเราก็มีรายได้แล้วก็เราก็ศรรามน้ำเพชรก็ พัฒนา อยากให้แฟนคลับได้เห็นอะไรใหม่ๆ
ที่ขาดไม่ได้คือสื่อแต่ละช่องแต่ละเพจแต่ละข่าวนี่แหละคือสื่อให้เราคนรู้จักเราเพิ่มขึ้นขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะขอบคุณที่แบบรักแล้วก็เมตตาทีมงานศรรามน้ำเพชรนะคะถ้าแบบ ใครทำอะไรไม่ดีหรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่ดีบอกกันได้เลย
ฝากคำว่าลิเกแล้วกันลิเกทั่วประเทศเลยครับไม่ใช่ว่าเราคณะเดียวอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมคำว่าลิเกให้อยู่กับเรานานๆแล้วก็ฝากทีมงานศรรามน้ำเพชรไว้ด้วยฝากรุ่นเราแล้วก็รุ่นเพชรล้อมพรมรักเด็กๆที่จะมาอีกข้างหลังนะครับฝากไว้ด้วยคือติดตามเฝ้าดูการเจริญเติบโตของเด็กๆแต่ละคนแล้วก็ ว่าศรรามน้ำเพชรเนี่ย จะมีการพัฒนาไปได้ถึงขนาดไหนก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับติดตามไปเรื่อยๆ
ค่ะก็ต้องขอบคุณเลยขอบคุณท่านเจ้าภาพและก็แฟนคลับทุกท่านเลยนะคะที่แบบ support แล้วก็สนับสนุนทีมงานศรรามน้ำเพชรนะคะหนูอะมีความสุขที่ได้เล่นลิเกแล้วก็ดีใจที่แบบว่ามีท่านผู้ชมอยากชมการแสดงของเราค่ะก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็หาอะไรใหม่ๆให้ได้ชมกันนะคะปีหน้าเนี่ยอย่างไหว้ครูเนี่ยคิดเอาไว้แล้วว่าจะทำอะไรก็คือแบบอยากให้ได้เห็นอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะแค่แบบ อยากให้แฟนคลับใช่ค่ะช่วยแบบสนับสนุนแล้วก็
การเปลี่ยนแปลงจะมีขึ้นเรื่อยๆทางที่ดี
ใช่ เมตตาพวกเราแบบนี้ไปนานๆนะคะ